โหละโกลบนยิ่าดูล้บีแล้วเราบีกระโดดทีละกาได้ไหมพี่ลักจะต้องมาดูนี่ลูกสาวคนโตของเราเพราะว่าเราบินยิงขนาดแบบเกาได้ถ้าหนูไม่ไม่ลมแล้วหัวแตกเลยนะถ้าลมแล้วหัวแตกเลยนะ คหนึจังส่งมาให้ดูโอเลยหรอใช่หัวแตกโอ้เลยเนี่ยโอ้หไม่เลยเนี่ยเลือดไหลเลยเลือดไหลเลยไปได้เลยไปได้เลยขาหักขาหักด้วยกินข้าวด้วยเลือดไหลกินข้าวก่อนเจ็บมากเลยจบมากเลยหัวแตกเลือดไหลทาไงต้องกดเลยหัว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  <อ>ไปหาปลาโค้ดิสวัสดีค่ะว่าไงคุณนาย <laughs> คุณนายมาเก็บแช่เหรออ้วคุณนายถอดแว่นแล้วเหรอ, <laughs> อ,อต้องใส่ต้องซื้อกระเป๋าให้หนูถือกันแล้วแหละให้น้องใส่ขอครับมาแฝดอันยานนน anja อ n ยาอา j าไม่ใส่หน่าลูกอ้ไว้ไปไหนนะน้องพีหนูจะลงไปทำไมเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมานั่งแบบพิธีได้ไหมต้าพีอยู่ดอกนหนพี่หายไปแล้ว คุณสกุลวัดีส่งมา99ดวงขอบคุณครับคุณวิงกี้ส่งมา99ดวงคุณรัตยาพอส่งมา99ดวงเหล่านี้มันส้าย I am a baby last year อะไรทำยังไงดีทำยังไงดีครับไปเรียกมันมีเลย เมน่อกี้เราไปกระโดดพาดองแล้วถ้าทับน้องอะน้องเจ็บไหมถ้าทับน้องอะแล้วน้องเจ็บอะนูจะทำยังไงฮะเราเรียกตำรวจมีไงเห็นไหมน้องมาตีเลยเนี่ยเราตีทำไม ข้าวเนี่ยกินข้าวด้วยฮสปไปดอร์แมนสแตนเมกาไม่งัน้นจับถอดเสื้อเลยคุณไม่มีสิทธิ์เลยคุณไม่มีสิทธิ์เลยถ้าคุณไม่กินข้าว